ทุกคนนะครับผมไปเจอเกมหนึ่งที่น่าสนใจมาแนะนำมาวันนี้ ชื่อเกมว่า Floppy True นะครับผม อ่านออกเสียงให้ถูกครับผม Floppy True เกมจำลองการเป็นควายบินได้นะฮะเอานั้นแบบบินหลบสิ่งกีดขวาง บอกว่าคลิปนี้มันจะไม่บินนะ คือเกมมันดีขนาดนี้ทุกคนผมต้องเล่นแล้วไหม มา มันจะยากเท่าไหร่เชียวการเป็นควายบิน มาแล้วกูก็ลากเลย <laughs> เดี๋ยว <laughs> Floppy True นะครับ Floppy True โอ้เป็น <laughs> เอ้ย เชื่อยังไม่ถนัดเกมแนวนี้อยู่ Floppy True Floppy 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 เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใบอะไรสีเขียวๆทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวผม เอ้ย ผมไม่ถนัดเกมแนวนี้ แล้วแบบฟับพี่ ฟับพี่ ฟับ <laughs> คลิปนี้มันถ้าไม่บินนะ กูบินเอง <laughs> นี่กูบินเอง อาจมีคำหยาบนะคลิปนี้ขอขออภัย ฟับ ฟับพี่ ฟับ ฟับพี่ โอ้วันนี้เราจะได้เล่นไหมเนี่ย อุ้ยบรรยากาศ พอแล้วกูเลย